ทำความเข้าใจกับตัวเอง คุยกับตัวเองให้จบ ว่าต้องการชีวิตแบบไหน ถ้าคำตอบคือต้องการชีวิตที่มันดีขึ้น ก็จงตัดสินใจเลือก แล้วบอกกับตัวเองไปเลยว่า ฉันเลือกชีวิตที่ยอดเยี่ยมเท่านั้น แล้วฟันธงกับตัวเองให้แน่ชัดไปเลย ว่าคุณนั่นแหละ คือคนที่จะกำหนดโชคชะตาของตัวเอง และคุณเป็นคนเดียวเท่านั้นที่จะสร้างโชคชะตาของตัวเองขึ้นมา มันไม่มีใครนอกจากตัวคุณ จงลุกขึ้นมา สร้างพลังจากภายใน แล้วพลังจากภายในของคุณเนี่ยแหละ จะขับเคลื่อนชีวิตของคุณ ให้ไปข้างหน้า ไปในที่ที่คุณอยากจะไป เป็นคนที่คุณอยากจะเป็น และมีชีวิตที่คุณอยากจะได้ แต่คุณต้องเลือกและตัดสินใจให้มันชัดเจน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ